สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะคะ
เสือกค่อยแข่งกัน
ไป FC ครับ หลังจากเราพักกินข้าวเที่ยงกันเนาะที่บ้านพี่เอกนะ FC อิ่มกันแล้ว
หน่อยเนาะตัดต่อหน่อย
นะฮะไปลุย
ถ้าคลิปน้อยก็จะประมาณนั้น
เนี่ยเสียลงไว้เลยเนาะ
เราก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะขนของลงนะครับผม
สวัสดีทุกท่านนะ
ใช่ ผมไม่ใช้ไม้ดีกว่า
จากรถกัน ผมเสียบเรียบร้อยแล้ว
PCD
นะ
ครบแล้ว
ทีมงานเราพร้อมแล้วตอนนี้เนาะ
เดี๋ยวผมจะเสียบต่อเลยนะฮะ
อืม
อ่า
ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวนะ
ได้
พี่หาไม้มารองให้ดีกว่า
เหรอ
เดี๋ยวเราจะเอาของทั้งหมดเนาะที่เราขนมานะฮะ
ถ้า รอไม้หน่อยก็ดี เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะได้
ลงจากรถ
ตอนอยู่ใส่กันยางเฮาอยู่บ่
มันมัน
แป๊บหนึ่งนะ
มันน่าจะหลายวันอยู่เนาะ
ซึ่งก็เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอารถนะฮะไปขนของมาเพิ่มอีก
สนิมกิน กลางกับดิน มีไหมล่ะ
อยู่นี่เออเอาหาไว้มันใช่ผิด
ถอยเข้ามาเลย เข้าช่องไหนได้เดี๋ยว
ถอยได้บ่
มันเข้าไม่ได้แล้วมั้ง
บ่ได้แล้ว
ดูเนี่ย
อาจจะต้องยกแล้วเนาะ
คลองติดต้นมะม่วง
ขยับหน้าไปหน่อยนึงมั้ง
งั้นเดินหน้าเดินหน้าหน่อยเดี๋ยวเราจะได้เข้าทางช่องแคบมะละกา
หึมีช่องแคบด้วยปะ
เอ๊ะ
ไม้สวยไม้ม่วงพี่บ่าวเอาลงเลย
ไว้นะต่อ
เฮ้ยอย่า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 เน็ตนั่นน่ะโคตรเน็ตนั่นน่ะอยู่ในนั้นน่ะ
ติดใจหมดเลย
สวัสดีครับ
ไปครับสิ
FC ผมก็
เดี๋ยวลอง น้อยเดี๋ยว
หลังจาก
เอ้าน้อยหาย
ครับ ไหนไหนเอ้ย
ก็เดี๋ยว หลังจากอะไรอะไรเสร็จเนาะ
อ๋อเดี๋ยวมาถ่ายรูปไปหน่อยนะ
นี่ก็ยังไม่ค่อยทำอะไรเท่าไหร่นะลองลองดูเลย
สีเข้ากับต้นไม้เลย มองไม่เห็นเลย
เออ
พวกเราจะ
ล่าสุดมันกลมกลืนกับต้นไม้เลยนั่นน่ะ
ขึ้นแบบนี้เลยเหรอ
เอาเตรียม
เดี๋ยวลองจับจับดูก่อนเหล็กร้อนหรือเปล่า
เมาของ
อ่ะ
ลงจากรถนะครับ
นั่งร้าน
ถอยไหมหรือไง
เดินหน้าหน่อยก็ได้
โอ้ยค้างอีกแหละ
หึ
เดินหน้าหน่อยก็ได้เดี๋ยวยกเข้านี้เลย นั่งร้านเอาไว้บนบนเหล็กก่อน
นู่นเลย
บนหลังคา
เดี๋ยวรอพี่เอกเอาไม้มารองก่อน ตรงนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวรอพี่เอกก่อน
อืม เดี๋ยวผมไปถอยรถไว้รอนะ
เดินหน้าเปล่า ยังยังนะผม
เออเดินหน้าไว้รอ
เดี๋ยวรอรถ
เดี๋ยวเอาของไปไว้ก่อน FC
ยั่วไหมแบบมันจะได้แบบคลิปเด็ด
เดี๋ยวลืม
อื้อหือ
ไม่เป็นไร
ฮะ
น่าจะร้อนอ่ะ
ข้าวกำลังอิ่มๆอยู่
เหรอ
เอาแม่ฝากอันนี้ไปเก็บหน่อย
เดี๋ยวรอรถอะไรดีๆก่อนเนาะ
ก็พอดีว่าเมื่อกี้พาคนบ้าไปหาเห็ดเนี่ยสิก็เลย
ก็
งอแงอยากไปหาเห็ด
ก็เราไปขนเลยใช่ไหม
โอ้เรารอกินข้าวเที่ยงตั้งนานที่แท้ไปหาเห็ดอยู่
เอาผมลืมไลน์มาบอก
ไอ้ยา
ผมซัดก๋วยไปถึงโน่นผมซัดก๋วยเตี๋ยวอิ่ม
ซัดก๋วยเตี๋ยวซะอิ่มเลย เรานี่รอกินข้าวไอ้ยา
จริงเหรอรอเหรอ
รอดิพี่นายบอกว่าน่าจะกลับมาทันอยู่
รอ
ใช่ไหม
รอเป็นชั่วโมงเลย
เออ
ผมขอโทษที
เราเพิ่งได้กินข้าวเที่ยงเมื่อกี้เองนะนี่ใช่
รอ
<laughs> แต่ไม่เป็นไรหรอก
ข้างหลังมันเป็นสูตรนะ ถ้าเกิดผมหาย
ใช
โ
ไปนานไม่ต้องรอ
่
ห เพราะว่า
ไม่ต้องรอไม่ต้องแบ่ง
พี่นายบอกไว้ไง
ให้เราเราก็คิดว่าไปส่งแล้วก็กลับ
ใช่ไหมพวกเราก็คิดแบบนั้นแหละ
พอไปแล้วเอ้ยมันเจอเหตุเจออะไรเราก็เลยอ่ะถ่ายไปเรื่อยๆนะ
ยาวเลย
ใช่ ก็เลย
เอาเลยไหมเดี๋ยวรอ
ขอโทษขออภัยทีมงาน
โอเค พี่เอกเอาไม้มาพอดีครับจีครับ
โอเค เดี๋ยวผมเลื่อนรถไปข้างหน้าสักนิดนึงก่อน
ตรงไหนดีพี่เอก
เอาเอาอยู่ไหม
ตรงข้างๆร้าน
ตรงนู้นบอกหรือฝั่งนี้
ข้างๆ
ตรงนี้เนาะ ตรงไหนก็ได้ที่มันไม่เกะกะพังเนาะ อ่า น่าจะไว้ น่าจะเห็นแล้วที่ไว้
ช่วยกันยกครับ โอ้แดดร้อนเลยวะ
ร้านเอาไว้ยังไง
ร้านเดี๋ยว
ไว้ข้างๆก่อน
ข้างๆได้ก็ได้
โอเคเดี๋ยวนั่งร้านไปนู่นก่อนเนาะไปนู่นก็ได้
เดี๋ยวใส่หมวกก่อน FC
เอาไว้เออไว้ข้างๆเขาก็ได้
คุณต้องใส่หมวกหรือเปล่า ไม่ใส่หมวกเลยเหรอ ไม่สบายอะนะ ใส่หมวกดีกว่าแดดร้อน FC ต้องใส่หมวก มันมีถุงมืออยู่นะ
กล้องให้ทางไหน
ใครอยากใส่
นี่นะ
ไอ้นั่นน่ะถุงมือเล็กเลยเอามาเผื่อมา ใส่ดีกว่านะ
เยี่ยมเยี่ยม
ถุงมือถุงมือกูอะไรถุงมือ
อ๋อไม่เป็นไรของผมมือเหล็ก
เลย
โอ้เก้ามือเหล็ก
ไม่มีใครอยากใส่เลยเหรอ
ได้เดี๋ยวไว้งานหนักดีกว่า
นะได้ นั่นก็คือ
เดี๋ยวไว้ถึงหลังคาก่อน
ก็อยู่ที่บ้านเอ็กกี้ที่อยู่แล้วอ่าตาพาไปจะเริ่มกันแล้วเออไปเถอะไปเถอะเออพอแล้วนะไปนานเกินเดี๋ยวพอ
สวัสดีคร
เอั
บ สวัสดีครับ
อ
เออบัตร
โก้โก้โก้ไงเหรอ
ได้มันนักมวยไง
อ๋อต้องมีเออเอาเอาแต่ละ
นักมวย
เรานักมวยเก่าเหรอ
คนมีท่าไหว้แบบ
เฮ้ยแล้วแล้วจะ
เฮ้ยวันไหนท่าไหว้
แล้วจะขุดหลุมตรงไหนเนี่ย เราต้อง
เอาเอาตัวนี้เลย
วางของ
ไม่วางชั่วคราวก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเรา
เหรอ
เดี๋ยวจัดใหม่เดี๋ยวจัดใหม่
ว่าบอก
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตรง
โอ้
ทีเดียวหมดเลยไหม
รู้อิ่มอะไร
เป็นไหนอยู่ไหนเนี่ย
โอ้พอเถอะ
เออใกล้นะลงใกล้เลย
ไม่ไหวหรอก
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวจะเก็บอีกทีนึง
เออ
เดี๋ยวเราอาจจะได้เป็นสอง
เดี๋ยว
เออช่วยระหว่างการคนคอนเอฟยู
มัน มันจะไม่ได้แปดนาทีนะ เอา
โอ้เจ็บคอ
ไม่เป็นไร
ขนขนขึ้นไปใหม่หน่อย
สองนาทีก็ได้
อันนี้เรายกทีเดียวหมดเลยไหม
ค่อยๆอย่าอย่าเลย
ได้อยู่
อย่าเลย
เฮ้ย เอาทีเดียวเลยเราเยอะ เอาทีเดียว
ระวังมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะได้ไม่ตัดกำลัง
เอา
เดี๋ยวผมพังส่วนก็ได้
สี่คนสี่คนไหวอยู่
มันตัวมันยื่นออกมา
เอา
ขวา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 กดกดลงหน่อย
เอาเลย เฮ้ยฝั่งโน้นทำไมมีแค่คนเดียว
กดกดลงก่อน
ไหนดีกว่า
กดไปนิดนึงอ่าโอเคปล่อยนะ โอเค
ไป
ยกกันนะ
กี้กี้อยู่คนเดียว
เดี๋ยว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 
อ้าว ผมไล่มาฝั่งนี้แล้วมั้ง
ของนี้สามต่อหนึ่งเลย
เออใช่
ระวังไอ้ตัวนี้มันไหลใส่มือนะ
ไม่เจ้าม้วนมันเอาเอาไทยครับ
นี่มานี่เลยก็ได้นี่
เฮ้ยระวังชนชน
ไหนๆก็มานี่แล้วเนี่ยเอาโอ้โห
ชนจริงๆด้วยเห็นไหม
ตรงนี้บอก
กี่การนะไม่ได้มีลมใช่ไหม
ไม่ไม่เออหลบหลบไปดิ
เออเอา
ระวังระวังสังกะสี
เอาเอาเอา
ไม่ทิมแล้วอ่ะไปเดี๋ยวผมทิมเป็นคนที่หลังโอ้ยอ่ะ
วินาทีสำคัญครับ FC เริ่มยกหลังคา
เอา
อันนี้เราออกไหมเผื่อ
ร้านพี่อีกลงนะฮะ
เอาออกก่อนดีกว่า
เผื่อมันต้องแบบ นี่แหวกไปอีกบอก
ประมาณนี้
อ่าคืออลูซิงมันหนักมากเลย
โอเค
FC ดูกล้องให้ผมดิเด้อ
หนาไง
ไม่รู้เห็นหรือเปล่า
ระวังตัวก็พี่เดียวเลยเหรอ
ไป เอาไปเนี่ยเอ้ยนี่แก
ลองเตะนะลองเตะนะ
โอ้ยใกล้ๆเอง
เปียก
เออ
นี่แหละ
ลองเตะ
ย่อเหมือนไม่ได้ยกเลยผม
ไกลพาเดินไปสักไกลเลย
เออ
ของจริงคือไม่รู้
เอาสบายเอา
อ่ะปล่อยปล่อยปล่อยโอเค
หนามากเอาสบายอย่างนี้
หาจริงนะ
ได้
อันนี้ไม่ได้แกล้งชมนะครับ
ของดีของแท้
ของแท้
เป็นรุ่นรุ่น
ว่ามันแสบหน้าดีเนาะ
ใช่
เป็นรุ่นเดียวเลยที่นาสุดอะเป็นรุ่นสุดท้ายอะ
น่าจะเป็นหนาสุดแล้วมั้งนี่
ระวังตีนะระวังตีนะ
เออ
สังเกตดูเหยียบไม่รู้สึกอะไรเลย
รู้สึก
เนาะ
รู้สึกรู้สึกร้อน
ไอ้มันไม่ไม่รู้สึกว่ามันบุบอะนะ
ผมปล่อยนะ
อ่ะปล่อยปล่อย
เออรุ่นนี้เราเอาลงแบบนี้ตั้งนานแล้วทีเนาะเอาขึ้นนะนะแล้วเล่นยกทีเดียวโอ้โหพลุงพลังเลย
สี่รอบโอเคอยู่
อันนี้ได้อยู่อยู่ได้ได้ได้ตั้งอยู่
เราได้ขึ้นตามจะไม่เสียกำลัง
หลายรอบเอ้านี่เห็นไหมรู้สึกไม่รู้สึกอะไรเลยเหยียบ
นี่ที่เรายกอยู่ประมาณหลายเผ่นนะนี่
เอา
ปล่อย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 
จะอะไรกับป้าย
นี่คือเย็นสบายเลย
นี่ก็
แล้วนี่ก็เขาแปด
เอาทีละแผ่นไหม
เออเขาบอกแล้วบอกแล้วขึ้นไป
เดี๋ยวมันครบแปดนาทีนะ
ห้าเผ่นนี้ก็
เดี๋ยวหาอันจอยโทรคืนยังไง
ห้าเผ่นนี้ก็เท่ากับว่าเรายกคนละเผ่นเลยนะนี่
เออ
อันนี้คือเราจบจากคลิปนี้แล้วเราจะอันถ้ามันไม่ครบแปดก็คือหยอกไอ้โทนเอา
โอเค
ไหวเลยครับ
อ่ะต่อไปก็จะเป็นการคลิปหยอกไอ้โทนนะ FC
เนี่ยเห็นไหมขอบมันจะขึ้นสนิมเนาะถ้าเราไม่รีบเอาขึ้น
ไม่ทำเนี่ย
เจ้าดักมา
เขาเยี่ยมไง
ใช่ใช่
เอาดักหมาอีก
เนี่ยต้องรีบต้องรีบเอาหลังคาขึ้นนะพี่เพราะว่าแม้นขอบมันจะขึ้น
อันแยกไง อะไรคลุมเลยอะไรคลุมดิ
ตรงเนี้ยมันจะมีงูนะครับเป็นมันเป็นช่องโหว่แบบเนี้ย
สนิมโอ้
ไม่เป็นไรตอนอยู่บ้านน้อง
เดี๋ยวครับผมมีผ้าคลุมอยู่
ไม่เป็นไรเราจะได้คลิปเด็ด
ยังไม่มี
ฮะ
เราจะได้คลิปเด็ด
ไอ้มันอีกสองสามวันงูเข้านะนี่
หนึ่ง สอง สาม
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้
สี่
เอาไป
อ๋อนี่คือจะนับใน FC
ห้า
เดี๋ยวเราไปดูพี่เอกนับกัน
อ่าไปไปไปมานี่เร็วมังกรผมก็จะไปเหมือนกัน
เจ็ด แปด เก้า
อืม
สิบโอ้ย อย่าเลี้ยวหู
หืม
หมาเลี้ยวหูบอก
สิบเอ็ด สิบสอง
เออ สวัสดี
สิบสามสิบสี่
ไปเดี๋ยวดูใกล้ๆนี่สิ
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
นำไม่ได้แล้วไม่ครบหรอก
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่แผ่น
โอเค
ยี่สิบสี่แผ่นนะครับผมทั้งหมดนะฮะ
ยี่สิบสี่แผ่น
ยี่สิบสี่แผ่น
หลังคาเนาะที่
ขอบคุณเฮียปิงนะฮะที่
ที่เฮียปิง
อ่ะ
ครับผม
มอบให้กับด้านพี่อีกนะครับครับผมนั่งเป็นเพื่อน
ขอสอบถามอีกนิดนึง
อืม
ครับผม
ยี่สิบสี่แผ่นนี้พอไหม
พอ
สำหรับมุงหลังหลังคาพอไหม
ยี่สิบสี่แผ่นก็ได้
ประมาณพอไหมพี่บ่าวกะ
ยี่สิบสี่คูณเท่าไหร่วะ
อืมจะเข้ากล้องด้วยเหรอลูก
ลองคำนวณดูคร่าวๆดูสิ
จะเข้ากล้องด้วย
ยี่สิบสี่คูณ
หกอ่ะหกอ่ะหกเมตรอ่ะ
เอ็กซ์ตัว
โอ้มาจะเข้ากล้องด้วยเนาะ โอเคลูกโอเค
เจ็ด
โอ้ย
เมตร
สิบสอง
อุ้ยอยากกินไหมพ่อลูกโอ้ย
มันมันมันต้องใช้ประมาณกี่แผ่นถ้าเกิดแผ่นยาวหกเมตรเลยนะ
เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวลูกพี่เพิ่นคำนวณ
ยี่สิบแผ่นแล้ว
ยี่สิบสี่แผ่น
ยี่สิบสี่
เดี๋ยว
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ถ้าอันนี้ก็
คูณ
ห้าหก
เป็น
เมตรมาลูกโอเคโอเคโอเค
สิบกว่าแผ่นโอ้เกิน
ห้าสิบแปดบอกหรือเจ็ดสิบเจ็ดสิบอะพี่เจ็ดสิบหกอะ
เออ เออ
เจ็ดสิบเหรอวะ
นั่นแหละใช่ป่ะ
หายก้นมาทำไมลูก
ให้ดมคิดซะ
คูณ
เออ เจ้ายังไม่ได้ทำคลิป
จูบซะสิแล้วเธอจะรักฉัน
โอเคโอเค ลุกเลยลูก
ยังไม่ได้ทำคลิปดมตูดหมาเลยนะ
ไม่ได้ ไม่ได้อย่ามายุ่งกับหมาข่อย
คิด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 ไม่เป็น
ฮะ
ฮะ คิดไม่เป็น
เออ
ยี่สิบสี่แผ่นใช่ไหมพี่เอก
เออ
ใช่
ผมคิดให้ง่าย ๆ สมมุติว่าถ้าใช้แผ่นยาวๆหกเอาหกเมตรเลย
มันก็ได้สิบสิบเป็นเม็ดจะบอก
ฮะ
ใช่ป่ะสิบเป็นเม็ดเหรอ
สิบแปดเมตร
เออเม็ดมันก็เจ็ดเจ็ดหกเซนอ่ะใช่ไหมเออนั่นแหละ เอาเรือเฟือ
ยี่สิบสี่แผ่น
บ้านยายนางใช้
อะไรล่ะ
มัน
น่าจะพออยู่
มันจะมีข้างหลังแล้วก็ข้างหน้า
นั่นแหละก็ก็เป็นคือกันสิบเอ็ดเมตรก็หกเมตร
ได้อยู่ น่าจะพอ พอ
อาจจะพออาจจะอาจจะเนาะ
พอจะพอเลย
เก้ามัน
ถ้าขาดเหลือยังไงเดี๋ยวเราก็ค่อยเพิ่มเติมเอา
มันหน้าเก้าหลังเก้าทำ แบบนั้นน่ะใช่ไหม
อืม
เออได้อยู่มันก็เก้าเมตรอ่ะ
ประมาณยี่สิบสี่แผ่นเนาะที่
ก็คือ
สิบแปดเมตรทั้งหมด
อ่าหลังคาที่เรา
เรียงกันเนี่ยประมาณแปดแปดแผ่นเก้าแผ่นใช่ไหม
ขนลงจากรถนะ FC ยังไงก็ฝากกด
อ๋อมัน
แปดแปดแผ่นเก้าแผ่นคูณสองก็ประมาณเจ็ดนิ้วอยู่
ไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ก็ขอบพระคุณเนาะเฮียปิงนะครับ
อันนี้มันก็ได้อยู่เจ็ดเมตรนี่
อีกครั้งหนึ่งนะฮะที่
ข้างหน้าอีกเนาะ
ความยาวมัน
เมตตาเนาะร้านพี่เอกนะครับผม ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะฮะ
เก้ามันก็อยู่เก้าหน้าเก้าหลังเก้าอยู่
ถ้าเหลือก็เหลือไม่เยอะถ้าขาดก็ขาดไม่เยอะอ่ะอยู่เนาะ
ค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ใช่เป็น